สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ยังอีกคนนะ ทีมงานชูเจริญทรัพย์ 1 2 3 4 5 6 7 8 รถดั้ม10 คันนะครับ วิ่งเข้า ในบ้าน ใกล้ๆนี่ครับนู่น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 มองเห็นไหม นั่นแหละครับที่ลงก็ ตรงต้นไม้เป็นกลางๆ เดี๋ยวผมจะรอเข้าคันสุดท้ายนะครับทุกคน มันอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูไปเรื่อยครับ นู่นนะครับเห็นไหมครับมือแมคโคร ไม่ได้มาวิ่งด้วย ตั้งแต่หน้าฝนนู่นครับ จนจะเข้าหน้าฝนอีกแล้ว ไม่ได้เจอกันนานเลยครับ เสียศาสตร์ของเราไปอีกแล้ว เพิ่งจะ มาเปิดบ่อใหม่นะครับทุกคน บ่อที่ตักเมื่อเช้านี่หมดแล้ว อยู่ข้างหลังผมนี่นะครับ มีแต่ล็อกกี้ทั้งนั้นเลยครับ สายล็อก มีฮีโน่อยู่3 คันนะครับ ทางออกบ่อเมื่อเช้านี่อย่างโหดแล้วครับทุกคนเพิ่งจะไปแต่งใหม่ รู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วแล้วแหนบหักหมด เพิ่งจะได้10 กว่าเที่ยวเองครับผมมา ก่อนจะเที่ยงหน่อยนึงครับมาวิ่ง แล้วก็มาพักเที่ยง วิ่งเป็นงานของลูกพี่ตัวเองนี่แหละครับ เอาไปถมที่ อ้าวไปไหนอีกนะเสี่ยเอ็ม เสี่ยเอ็มบ้านสวน โอ้หัวหน้าหยองตักสายเลยวะ ตักก็เร็วแน่ลูกพี่รถดั้มทากองเอลี่อยู่นี่ คันนี้เจ้าของเขาน่าจะไปกรุงเทพนะครับ ให้พ่อมาขับแทน ชื่ออะไรไม่รู้ครับจำไม่ได้แล้ว อ้าว นั่งทำอะไรกันดูดบุหรี่โอ้ นู่นเห็นไหม สบายใจเฉิมเลยครับ มีนานแล้วเมื่อไรจะมีแฟน อุ้ยไม่ใช่ เมื่อไรจะมีเงิน ก็สู้กันไปนะครับ เลือกอาชีพนี้แล้ว ว่าแล้วให้ผมเข้าก่อนนะ ทั้งขับไปด้วยทั้งถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ โอ้ เจ้าฮีโน่ตัวแรงประจำทีมงาน นู่นครับทางเข้ามาฝุ่นอีกแล้วครับบ่อนี้ เดี๋ยวผมต้องขอตัวขับรถก่อนนะครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ